เคยสงสัยไหมว่าความเงียบงันในโรงงานร้างนั้นก่อร่างมาจากเสียงกรีดร้องของใคร สมชาย คนงานผู้ซื่อสัตย์ถูกใส่ร้ายว่าขโมยของในโรงงาน เขาตายอย่างปริศนา คุณวิชัย เจ้าของโรงงานรีบปิดคดี อ้างอุบัติเหตุ กลบฝังความจริงไปพร้อมร่างของสมชาย แต่ความจริงไม่เคยตาย มันกลับมาในรูปของไอเย็นเยือก เสียงเครื่องจักรทำงานเอง และเงาซีดจางที่วนเวียน คุณวิชัยเริ่มนอนไม่หลับ ใบหน้าสมชายหลอกหลอนเขาไม่เว้นแต่ละวัน คืนหนึ่ง คุณวิชัยทนไม่ไหว เดินลงมาในความมืดมิดของโรงงาน เขาตะโกนอย่างบ้าคลั่ง แกตายไปแล้ว ออกไปจากชีวิตฉัน ฉันบอกแล้วว่ามันเป็นอุบัติเหตุ เสียงกระซิบเย็นเยือกลอยมาจากเงามืด อุบัติเหตุหรือแผนการ คุณวิชัย คุณรู้ดีที่สุด ร่างโปร่งแสงของสมชายปรากฏตรงหน้า ดวงตาว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ไม่ ไม่จริง ฉันไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด เสียงสมชายแทรกเข้ามาในโสตประสาท เอกสาร ใต้แผงควบคุม เปิดโปงทุกอย่าง ความเป็นธรรม มันรอคอยมานาน ร่างวิญญาณชี้ไปที่มุมหนึ่ง รุ่งเช้า คนงานพบคุณวิชัย นั่งแข็งทื่อหน้าเครื่องจักรเดิม มือเขากำแน่น บนพื้นมีรอยนิ้วมือเปื้อนฝุ่น เขียนคำว่า ความจริง และเอกสารลับที่เปิดโปงการยักยอกและแผนการใส่ร้ายสมชายอย่างละเอียด ถูกวางอยู่ข้างๆ วิญญาณผู้บริสุทธิ์ได้ทวงคืนความเป็นธรรม แต่ความเย็นยะเยือกยังคงแผ่ซ่าน ราวกับความแค้นนั้นไม่เคยจางหายไปจากโรงงานแห่งนี้